อันนี้ยืนยันนะหนึ่งตุลาคมมาแน่ ยี่สิบ บาททุกสายเดี๋ยวทำให้
จริงเหรอ
ไม่รู้
ทันใช่ไหม
กองทุนชดเชยค่าโดยสารเนี่ยโครงสร้างของมันจะไม่ใช่แค่รายได้สะสมของรฟมแหละ
อ่ามันมีอย่างอื่นด้วย
แต่จะเป็นค่าโดยสารส่วนเกินของสายอื่นๆหรือว่าในการเดินทางอื่นๆเอามาชดเชยด้วย
การลงทุนการบริหารจัดการพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยก็ไป
อืม
อยู่ในส่วนนั้นได้ด้วยอันนี้กฎหมายแรก
อืม
กฎหมายต่อมาค่ะพรบกรมการขนส่งทางรางและพรบตั๋วร่วมอันนี้นำเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรอะไรที่จะต้องเข้าไปโหวตในสภาคุณจิมมี่
นี่แหละ เอา
สารภาพเลยว่าหัวใจมันวิววิวบอกไม่ถูก
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนะครับสัปดาห์ก่อนเนี่ยทางด้านของกรุงเทพมหานครบอกว่าถ้าจะใช้งบของกรุงเทพมหานครในการชดเชยเข้าไปเนี่ย สองพัน กว่าล้านที่ทางด้านของ
คมนาคมจัดมาให้ สองพัน กว่าล้านไม่พอนะเพราะไปคำนวณแล้วเนี่ย
อ่า
ความที่จะต้องใช้เงินก้อนนั้นเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หมื่น
กว่าล้านท่านจัดให้มา สองพันห้าร้อย ท่านช่วยไปคุยใหม่ก่อนได้ไหม
ปรากฏว่าคุณสุริยะเขารู้ไงว่าท่านชัชชาติท่านบอกอย่างนี้มาก็เอาโหเดี๋ยวเชิญหน่อยเชิญมาคุยกันปรากฏว่าปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็พามาคุยกันแล้วก็ได้ข้อสรุปว่าโอเคมันมีสูตรการคำนวณของมันอยู่แต่ว่าเบื้องต้นดูจากคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคมนาคมพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
ยี่สิบ บาทตลอดสายอันนี้ยืนยันนะหนึ่งตุลาคมมาแน่ ยี่สิบ บาททุกสายเดี๋ยวทำให้
จริงเหรอทันใช่ไหม
ไม่รู้ นี่ไงวิธีการทำนะก็ไม่ได้ทำ ต้องพูดว่าไงดีผมไม่ค่อยไว้ใจแอปทางรัฐยังไงก็ไม่รู้
ทำไมล่ะคุณ
เพราะมันต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐอีกแล้วภายในเดือนสิงหาคมนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ลงทะเบียนอู้เที่ยวไทยคนละครึ่งอันนั้นไทย
อ๋อ
ไอ ดี เนาะ
ใช่อันนั้นมันคือไป
คนละแอปกัน
เข้าทางเที่ยวคนละครึ่งแต่ว่ามันต้องไป
เออ
relate กับไทย ไอ ดี แต่ทางรัฐเขาค่อนข้างเสถียรเขาเป็นหน่วยงานองค์กรที่เข้ามาดูแลแอปนี้มาตั้งแต่แรกแล้วเขาจะเป็น super app คุณจิมมี่แจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตไงเตรียมพร้อมไว้ที่แอปทางรัฐเพราะฉะนั้น
โอ้
ทางรัฐที่ฉันใช้ยังไม่เคยเจอปัญหา
อ่าโอเคได้
อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ
ได้ผมก็ใช้อยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะใช้ ยี่สิบ บาทตลอดสายทุกสายเนี่ย มีแอปทางรัฐแล้วหรือยังที่ยังไม่มีโหลดรอเลยนะคะภายในเดือนสิงหาคมหกแปด
นี่เรามีกี่ เรามีกี่แอปแล้วเนี่ยนะครับไทยไอ
ก็หลายแอป
ดี ทางรัฐนี่ถ้าจะออมกอชก็ต้องโหลดแอปกอช
กอช
อีกเป๋าตังก็ต้องมีซื้อสลากดิจิตอล
แอปไหนไม่จำเป็นลบออกเดี๋ยวมันเมมเต็ม
เออเดี๋ยวเมมเต็มเนาะอ่ะ
อันนี้สำคัญ
กระบวนการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายต้องปรับปรุงหรือทำกฎหมายที่เกี่ยวข้องมีสามฉบับ
มีอะไรบ้าง
คือร่างพรบการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยคือพรบรฟมเนี่ยแหละนะครับ กำหนดว่าให้มีกองทุนชดเชยค่าโดยสารนำมาชดเชยรายได้นำรายได้สะสมของรฟมเข้ากองทุนนี้ซึ่ง เราเคยเปิดเผยมาแล้วกองทุนชดเชยค่าโดยสารเนี่ยโครงสร้างของมันจะไม่ใช่แค่รายได้สะสมของรฟมแหละ
อ่ามันมีอย่างอื่นด้วย
แต่จะเป็นค่าโดยสารส่วนเกินของสายอื่นๆหรือว่าในการเดินทางอื่นๆเอามาชดเชยด้วย
การลงทุนการบริหารจัดการพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยก็ไป
อืม
อยู่ในส่วนนั้นได้ด้วย อันนี้กฎหมายแรก
อืม
กฎหมายต่อมาค่ะ พรบกรมการขนส่งทางรางและพรบตั๋วร่วม อันนี้นำเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะ
นี่แหละ
พรบตั๋วร่วมเนี่ยเสนอโหวตวาระสองในการประชุมสภาวันที่ เจ็ด สิงหา หกแปด
อืม
อะไรที่จะต้องเข้าไปโหวตในสภาคุณจิมมี่
อ้าว
สารภาพเลยว่าหัวใจมันวิววิวบอกไม่ถูก
คือมันไม่มั่นใจยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกัน
ใช่ยังไงก็ไม่รู้
คือต้องบอกว่าพรบตั๋วร่วมเนี่ยจะกำหนดให้มีการใช้ตั๋วในระบบเดียวกัน
อืม
แล้วก็อาจจะมีการให้สิทธิพิเศษต่างๆในการข้ามระบบที่เกิดขึ้นต้องมีครับส่วนพรบกรมการขนส่งทางรางอันนี้จะให้อำนาจในการกำกับดูแลเรื่องของระบบรถไฟฟ้าไม่ใช่แค่กรุงเทพแต่ทั้งประเทศเลยทีนี้คุณสุริยะบอกว่าการพิจารณาพรบต่างๆที่จะขับเคลื่อนนโยบายนี้ต้องเป็นไปตามกระบวนการแต่ในส่วนของการเตรียมความพร้อมให้ประชาชนนโยบายใช้นโยบายนี้กระทรวงบอกว่าพร้อมแล้วหากพรบรฟมพรบตั๋วร่วมเมื่อสามกฎหมายเมื่อสักครู่นี้
อืม อืม ค่ะ
ไม่สามารถผ่านการพิจารณาแล้วเสร็จทันกระทรวงมีแนวทางสำรองในการจัดให้ใช้แหล่งเงินอื่นๆเช่นของงบกลางมาชดเชยส่วนต่างค่าโดยสารต่างๆที่จะเกิดขึ้นหรือคำนวณตามค่าโดยสารที่จะเกิดขึ้นจริงทั้งหมดตรงนี้ใช้งบกลางก็ได้
นั่นแปลว่ามันอาจจะเกิดขึ้นเฉพาะกิจเฉพาะการ มันจะไม่ถาวรตลอดไป ถูกต้องไหม
ก็
ถ้ามันถ้าใช้งบกลางมันจะเป็นแบบนั้นสิ
ปีนี้ คุณสุริยะน่าจะหมายถึงปีนี้ถ้าจะเอาให้ทันหนึ่งตุลาเนี่ยต้องใช้วิธีนี้ไปก่อน
อ่า
ถ้าพรบตั๋วร่วมพรบรฟมพรบขนส่งทางรางไม่สามารถแก้ไขทันให้มีกองทุนมาจ่ายชดเชยเอางบกลางมาจ่ายก่อนแล้วกัน
โอเค
<laughs> คุณผู้ชมเคลียร์แล้วนะว่าเงินชดเชยยี่สิบบาทตลอดสายคมนาคมมีแนวคิดมาจากไหน
มีโอกาสได้เห็นแน่ๆ แต่จะทำได้ยาวแค่ไหนหรือไม่อย่างไรเปลี่ยนรัฐบาลหรือไม่อย่างไรนั้นอีกเรื่องนึงแหละ
ไอ้วิธีการที่ไม่ใช้กองทุนมันทำได้แค่ปีนี้แหละปีหน้าก็ต้องขอมติครม.ใหม่อีกรอบนึง
ถูก
ก็เอาง่ายว่าปีต่อปีแต่ถ้าสมมติพรบสามพรบนั้นผ่าน
อ๋ออันนี้ฉลุยก็เข้าสู่กระบวนการโปรเซสตามนั้นได้เลยนะคะ
อันนี้ฉลุยทำได้ยาว
ทีนี้กทม
อืม
เขาว่าอย่างไรบ้างกับโครงการนี้ก่อนนั้นนั้นเรารายงานไปแล้วในเรื่องของเงินชดเชยดูกันอีกทีหนึ่ง
อันนี้ย้อนให้ดูนะว่า
ย้อนให้ดูจะได้เห็นนะคะ คือประมาณการค่าใช้จ่ายในการชดเชยส่วนต่างรายได้ของโครงการเนี้ย ยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ย กทมเขาดูแลเขียวกับสีทองนะคะ สองสายนี้
อืม
คมนาคมจัดมาให้ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท กทมบอกว่าโถท่านมันต่ำกว่าค่าจ้างเดินรถอีก ค่าซ่อมบำรุงของส่วนต่อขยายที่กทมจ้างอยู่ก็ไม่พอแล้ว
คือทั้งหมดตรงเนี้ยกทมบอกว่าต้องใช้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้าน
ใช่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางด้านของคมนาคมอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะว่าอาจจะใช้งบกลางหรือว่าอย่างไรแต่ว่าอันนั้นเป็นส่วนของที่ดำเนินการโดยกระทรวงคมนาคมไงแต่เพียงแต่ว่าสีเขียวกับสีทองเนี่ยดำเนินการโดยกทมเพราะฉะนั้นคมนาคมต้องจ่ายเงินให้กทมคนละก้อนกันนะ
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ใช่ก้อนเดียวกันนะคุณผู้ชมอันนี้อีกก้อนหนึ่งนะ
อืม
อ่าถ้าในกรณีของคมนาคมเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช้งบกลางก็ใช้เงินกองทุนถ้าพรบสามอันนั้นผ่าน
อืม
ส่วนอีกก้อนหนึ่งอันนี้แยกมาเป็นก้อนที่สามนะอ่าเราให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนทีนี้เมื่อกทมเห็นแบบนี้กระทรวงคมนาคมบอกว่าคุณชัชชาติครับมาคุยกันหน่อยดีไหม
ใช่ อืม
เมื่อประมาณวันที่สิบกว่าสิบเก้าหรือว่าวันที่เท่าไหร่
ปลายสัปดาห์ที่แล้วนั่นแหละ
เออสัปดาห์ที่แล้วไหมเข้ามาคุยกัน
สิบแปด แปด สิบเก้า
บี ที เอส เอ่ยทางด้านของชัดคุณชัชชาติก็เข้ามานั่งจับเข่าคุยกันสามฝ่ายหน่อยว่าจะเอาอย่างไรดีปรากฏว่าอ๋อเข้าใจตรงกันแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองให้คุณผู้ชมค่อยๆลองดูไปนะครับทางด้านของคุณสุริยะบอกว่าเดี๋ยวภาครัฐเนี่ยจะชดเชยส่วนของค่าโดยสารที่จะเกิดขึ้นจริงทั้งหมดให้กรณีผู้โดยสารเดินทางเข้าระบบรถไฟฟ้าสายสีเขียวและสีทองในจำนวนเท่าไหร่เนี่ยภาครัฐก็จะชดเชยส่วนต่างตามมติครม.ตามจริงทั้งหมดเลย
ค่ะ มา อืม
และจากการหารือทั้งหมดสามฝ่ายที่ผมได้บอกไปนะมี บี ที เอส มีกทมมีกระทรวงคมนาคม
ค่ะ
ก็กทมเขาบอกว่าเขาเข้าใจและสนับสนุนในการขับเคลื่อนนโยบายนี้
แล้วก็บอกต่อนะคะบอกว่าเดี๋ยวเมื่อกฎหมายผ่านการพิจารณาจากสภาเนี่ยก็จะสามารถจัดใช้เงินสะสมของรฟม.อย่างที่บอกเดี๋ยวจะมีกองทุนมีอะไรมาชดเชยส่วนนี้แล้วก็ประเมินแล้วนะคะคุณสุริยะบอกว่าประเมินแล้วว่าพอที่จะมาขับเคลื่อนนโยบายสองปีเลยตามเป้าหมายก่อนจะจัดตั้งกองทุนเพื่อซื้อคืนรถไฟฟ้าซึ่งจะทำให้รัฐไม่ต้องเยียวยาส่วนต่างค่าโดยสารอีกต่อไป
อืม นี่ นั่นแหละครับนั่นแหละครับก็หมายความว่าทางด้านของกองทุนที่จะตั้งเนี่ยเป้าหมายสูงสุดไม่ใช่ชดเชยค่าโดยสารแต่เป้าหมายสูงสุดคือซื้อรถไฟฟ้าคืนมาเป็นของรัฐ
สองขยัก อืม
เรื่องนี้คุณทักษิณพูดไว้ตั้งแต่โอ้โหปลายปีที่แล้วจำได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออนะครับปัจจุบันนี้ถึงตรงนี้แล้วนะทีนี้ชี้แจงกันสักหน่อยงบ
อะ
สองพันสองร้อย สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทที่คมนาคมบอกว่าจะชดเชยค่าโดยสาร
ค่ะ
ยี่สิบ บาทเนี่ย
มาจากไหน
คือคำนวณคนละแบบกับกทม
คุณจำได้ไหมวันนั้นที่คุณตั้งคำถามว่าเอ้ากทมบอก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านคมนาคมจัดให้มา
อ่ะ
สองพันห้าร้อย กว่าล้าน
มันจะไปพอไง
คุยกับใคร <laughs> เขาเลยบอกว่าเขาคำนวณแบบนี้นะ
คิดกันคนละแบบ
ใช่นะคะดูจากปริมาณผู้โดยสารก่อนที่ใช้บริการอยู่ในปัจจุบันอันนี้คมนาคมเขาบอกนะคะสายสีเขียวช่วงหมอชิดแบริ่งเนี่ยประมาณ เจ็ดแสน คนต่อวันใช่ไหมส่วนต่อขยายสายสีเขียวประมาณ สองแสน คนต่อวันใช่ไหม
อืม
ตัวเลขประมาณการของกทมที่ออกมาเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กับอีก ห้าสิบเก้า ล้านบาทเขาคำนวณจากฐานภาระงานโครงสร้าง งานโยธา งานระบบการเดินรถ งานจ้างเดินรถ งานซ่อมบำรุงตามสัญญา
อืม
ซึ่งเกิดขึ้นในกรณีที่มีการถ่ายโอนเจ้าของจากกทม.มาเป็นของรัฐ
คิดกันคนละแบบ
อืม
เอาฐานผู้โดยสารมาคิดก็จะคิดได้อีกราคาหนึ่ง
แต่เอางานต่างๆที่รับมอบมาดูแลบริหารจัดการมันก็เป็นอีกเรทหนึ่ง
มันคนละเรื่องกันทางด้านของกทมเขาก็มีความกังวลแหละครับเพราะว่าเขากับ บี ที เอส เนี่ยก็ไม่เบื่อไม่เมากันมาหลายปีทีนี้ก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องคาราคาซังขึ้นมาอีกทีนี้มาสรุปไทม์ไลน์กันหน่อย ยี่สิบ บาทตลอดสายจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
ชี้ชะตาจริงๆไม่เกินปีสองปีนี้แหละเพราะว่าต้นปีตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงช่วงกลางปีเนี่ยคือทางด้านของกระทรวงคมนาคมบอกว่ามีการวางระบบตั๋วร่วมไว้แล้วในพรบตั๋วร่วมอยู่ในสภาแล้วแล้วในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ยไอ้สามกฎหมายที่ต้องปรับปรุงเนี่ยก็ทำตามหน้าที่ของเขาไปทำตาม process ไปส่วนเดือนสิงหาคมเดี๋ยวเปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางรัฐแล้วเดือนตุลาคมใช้งานจริง ยี่สิบ บาททีนี้ในอนาคตปีหกเก้าเนี่ย พอวางระบบตั๋วร่วมเสร็จอะไรต่างๆนานานะทุกอย่างจะใช้สมาร์ทโฟนในการจ่ายเงินได้ทั้งหมด ยี่สิบ บาทตลอดสายแล้วก็
อืม
สามารถใช้ระบบเดียวเข้าได้ครบทุกรถไฟฟ้า
อืม
ในกรณีที่ฟ้าสว่างทางสะดวกผ่านทุกวาระไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
เป้าหมายสูงสุดหลังปีหกเก้าผมเขียนหลังปีหกเก้าเพราะอะไรรู้ไหม ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงเมื่อไหร่ไงกฎหมายฉบับนี้เมื่อไหร่จะผ่าน
โอเค
สูงสุดคือซื้อรถไฟฟ้าคืน
อืม
อ่าเดินรถไฟฟ้าเอง
อืม
เปลี่ยนโมเดลสัมปทานใหม่ทำให้ระบบยั่งยืนที่แท้จริงเกิดขึ้น
อืม
ไม่รู้เมื่อไหร่แต่เบื้องต้นปีนี้จะเอายี่สิบบาทก่อน และยี่สิบบาทตลอดสายคุณผู้ชม
ค่ะ
นโยบายนี้ของกระทรวงคมนาคมที่เป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาบอกว่าถ้าหลังจากนี้รถไฟฟ้าจะสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยจำเป็นจะต้องมีระบบจ่ายเงินน่ะที่มัน
อืม ต้อง รองรับ
เออ
อ่า รองรับการที่จะข้ามสายแล้วก็ใช้ระบบเดียวกันแบบนี้อย่างที่ระบุไว้ตั้งแต่แรกว่าตั๋วร่วม อืม
เออทีนี้ แล้วสายใหม่ๆที่กำลังจะสร้างเขาบอกว่าโอ้โหปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมไปขึ้นรถไฟฟ้านะใครที่ไม่ได้ขึ้นนานอย่างผมเนี่ยไปดูเวลาไปขึ้นล่าสุดเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ยังไงคะ คือ
แต่ นี่คือ เอ็ม แมป หนึ่ง นะครับ
อืม
นี่คือแผน เอ็ม แมป หนึ่ง ที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับปีนี้ปี
อืม
หกแปด แล้วนะครับ
ค่ะ
แผนนี้จริงๆคือวางมาแล้ว สิบห้า ปี
อืม
แล้วมีสายไหนบ้างที่ยังไม่ได้สร้างตามแผน เอ็ม แมป โดยรฟม.เรามาดูกัน
อ่ะ
สิบหก ธันวาคมปี หกเจ็ด เนี่ยทางด้านของคณะกรรมการจัดการระบบจราจรทางบกหรือคจร.
ค่ะ
โดยมีคุณสุริยะรองนายกและรัฐมนตรีคมนาคมเป็นประธาน
อืม
มีการโอนสามสาย ออกจากกทมครับ
อืม
เดิมทีกทมจะเป็นคนสร้างสายสีเทาสายสีเงินและสายสีฟ้า
ค่ะ
ขอย้ายมาที่กระทรวงคมนาคมและรฟมเป็นการดูแลดังนั้นตอนนี้กทมเหลือในมือแค่สีเขียวกับสีน้ำตาลอะสีทอง
ทอง
ที่อย่างที่บอกไป
อืม
เพื่อเอามาพัฒนาโครงข่ายให้สอดคล้องทีนี้เดี๋ยวเราดูนะคุณผู้ชมว่าไอการโอนครั้งนี้มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้น แหล่งข่าวกระทรวงคมนาคมท่านบอกแบบนี้นะฮะ
บอกว่าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายใหม่ๆเนี่ยนะคะ ต้องคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพด้วย และนโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายนี่แหละค่ะ อาจจะส่งผลต่อรูปแบบการลงทุนที่เหมาะสมในอนาคต การจัดลำดับความสำคัญการดำเนินการของรถไฟฟ้าเหล่านี้เนี่ย รฟม.ยืนยันว่าไม่สามารถดำเนินการทุกสายพร้อมกันได้นะ เนื่องจากมีทรัพยากรที่จำกัดและศักยภาพของแต่ละสายในการดำเนินการนั้นไม่เท่ากันค่ะ จำเป็นต้องมีการจัดลำดับ priority แหละ ทำอะไรก่อนอะไรหลังพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ บางสายเนี่ยอาจจะต้องรอเวลาอีกสัก สองถึงสาม ปี
นี่แหละไปข้อที่หนึ่งเลยนะอยู่ในมือกทมเนี่ย ขยับตัวลำบากจัด priority ลำบากขอให้ย้ายมาอยู่ในในมือของรฟมดีกว่า
อืม
จะได้จัดลำดับได้ข้อต่อมาก็คือตัว ทั้งหมดที่กำลังจะสร้าง เราเพิ่งได้ผู้ว่ารฟมใหม่เนาะทั้งหมดที่กำลังจะสร้างและศึกษาอยู่ตอนนี้มีหลักๆเนี่ยสี่สาย
ค่ะ
ที่กำลังจะสร้างใหม่
อืม
เรามาดูทีละสาย ฝั่งคุณนิชนันก่อน
ฝั่งดิฉันก่อนไหม สายสีเทานะคะ
เออ
อันนี้จะเป็นระยะที่หนึ่งนะคะ วิ่งเส้นวัชรพลถึงทองหล่อเลยระยะทางเนี่ย สิบหกจุดสาม กิโลเมตร มี สิบห้า สถานี เขาวางไว้ว่าเงินวงเงินลงทุนเนี่ยประมาณ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน ซึ่งวงเงินลงทุนเนี่ยมันก็ต้องไปดูนะสถานการณ์จริงนะตอนนั้นนะ สถานะอยู่ถึงไหนแล้วล่ะคะ ตอนนี้ส่งมอบผลศึกษาจากกรุงเทพมหานครให้รฟม.ไปแล้วนะคะ แล้วก็มีการจัดลำดับความสำคัญโครงการรอผล อี ไอ เอ ผลศึกษาเดิม แล้วก็ก่อนที่จะมามีการรีไวซ์กันอีกรอบหนึ่ง
ศึกษาวิธีการสร้างศึกษา อี ไอ เอ เสร็จแล้วแต่ศึกษาไว้นานแล้วจำไม่ได้ว่าปีไหนอันนี้คือสายสีเทาหนึ่งในสามสายที่เพิ่งโอนมาล่าสุดต่อมาคือสายสีเงินครับบางนาไปถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
อืม ค่ะ
บางนานี่ผมเข้าใจว่าน่าจะเริ่มจากแถวแถวเนชั่นนี่แหละตรงแยกบางนาเนี่ยไปจนถึงสนามบินสุวรรณภูมิเลยระยะทางเกือบยี่สิบกิโลเมตรวงเงินลงทุนเกือบ เก้าหมื่น ล้านนะครับสถานะเหมือนกันเลยกทมเขาศึกษามาแล้วก็ส่งให้รฟมตามมติคจรเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ก็พร้อมเข้าคิวจัดลำดับเหมือนสายสีเทาก่อนหน้านี้ต่อไป
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะติดตามผล อี ไอ เอ ว่าออกมาหรือยังนี่คือสายที่สองจากทั้งหมดสี่สายแต่ที่คจรโอนล่าสุดมีสามสายนะซึ่งนี่คือรถไฟฟ้าสายสีฟ้านะครับ
ค่ะ
สายสีฟ้าเนี่ยเส้นทางคือดินแดงสาทร
อืม
เก้าจุดห้า กิโลเมตรเก้าสถานีนะครับ
อืม
ซึ่งสายสีฟ้าเนี่ยนะครับไม่เหมือนกับสายสีเงิน
สายสีเทา
และสายสีเทาเมื่อสักครู่นี้
อืม
เพราะสายสีฟ้าไม่ได้เริ่มอะไรเลยครับ คือตอนนี้ยังมีเป็นแนวทางอยู่เลยว่าจะเป็น feeder system ไหมหรือจะเป็นรถไฟฟ้าหลักต้องพิจารณาให้เหมาะสมครับเพราะว่าดินแดงมาสาทรถนนมันแคบนะแล้วก็ต้องดูว่าเชื่อมกับสายสีน้ำเงินหลักได้ไหมเชื่อมกับสายสีเทาได้ไหมต้องพิจารณาปรับแนวทางพื้นที่ต้องตรวจสอบความเป็นไปได้ กรอบระยะเวลายังไม่เริ่มศึกษาเลย แต่ว่าคาดว่าเร็วที่สุดน่าจะเริ่มศึกษาปีหน้า สามสายที่โอนจากกทมไปอยู่ในมือรฟมตอนนี้พร้อมกับมีเงินกับเทาส่วนฟ้ายังไม่เริ่มศึกษานะ
เห็นว่าเงินกับเท้านี่เดี๋ยวจะกลับเข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดรฟม.อีกทีเนี่ยสิงหา
ใช่
สิงหาหกแปดนี้นะคะ revise
กลับเข้าไปพร้อมผลการศึกษาฉบับเต็มและอีไอ
อืม
เอ แต่ว่าไม่ได้กลับเข้าไปเพื่อขออนุมัติในการเปิด
อืม
ที โอ อาร์ นะ
ต้องไป revise อีกทีหนึ่ง
แล้วก็เปิด ที โอ อาร์ อีกโอ้โหคุณผู้ชมมันจะช้าไปถึงไหนเนี่ยนะครับแล้วก็ทางด้านของสายสีน้ำตาลตรงนี้อธิบายก่อนที่ผมบอกว่ามีสี่สายแต่ว่าคจล.เขามีโอนสามสายอ้าวพี่และอีกสายหนึ่งก็คือสายสีน้ำตาล
ค่ะ น้ำตาล
อันนี้โอนไปก่อนหน้านี้แล้วอยู่ในมือรฟม.แล้วแล้วก็เริ่มทำการ เอ่อ process ของการจัดซื้อจัดจ้างอะไรไปพอสมควรละเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่ารายละเอียดของสายสีน้ำตาลคือยังไงฮะ
อืม ตรงนี้เนี่ยนะคะก็แครายไปจนถึงลำสาลีนะคะระยะทาง ยี่สิบสองจุดหนึ่ง กิโลเมตรมี ยี่สิบ สถานีอันนี้เป็นยกระดับตลอดเส้นทางนะคะวงเงินลงทุน สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทรูปแบบก็อย่างที่บอกไปเป็นยกระดับเสาต่อหม้อใต้ทางด่วนส่วน เอ็น สอง
ใช้เส้นทางตรง เอ็น สอง ไงที่มันเป็นตอหม้อนะครับแล้วก็ใช้โครงสร้างพื้นฐานเดิมได้พอสมควรทีนี้ทางด้านของความคืบหน้าล่าสุดอย่างที่บอกบอร์ดรฟม.สั่งทบทวนโครงการให้ครบทุกมิตินะครับก็หลังจากที่ปลายปีที่แล้วเนี่ยโอนสามสายนั้นมาอยู่ใต้รฟม.เอามารวมกับสายสีน้ำตาลเป็นสี่โครงการสำคัญเนี่ย
อืม
ล่าสุดในบอร์ดรฟม.ก็สั่งให้ทั้งสี่โครงการเนี้ย
อืม
ไปหาความสอดคล้องกับนโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสาย โจทย์เดิมคือบางสายยังไม่ศึกษาเลยบางสายศึกษายังไม่รอบด้านเลย
อืม
แต่ไปมอบโจทย์ใหม่คือเพิ่มความสอดคล้องกับ ยี่สิบ บาทตลอดสายมาอีกแล้วก็ไปหารูปแบบการลงทุนที่เหมาะกับสภาวะเศรษฐกิจรูปแบบที่เหมาะกับทางด้านของ อี ไอ เอ เอาทบทวน อี ไอ เอ อีกรอบดีไหม มันหมายความว่าไอการ revise ใหม่ครั้งนี้ก็ทำให้เวลาเวลาหรือไทม์ไลน์ในการสร้างรถไฟฟ้ามันยืดออกไปอีก รวมสี่สายมาให้คุณผู้ชมดูว่าเดิมทีเนี่ยมันล่าช้าถึงไหนไปแล้วเนี่ย เออ รูปนี้นี่คุณผู้ชมแคปไว้ได้เลยนะ สี่สายที่ทางด้านรฟม.เขาตัดสินใจให้ไป revise ใหม่ให้เหมาะกับ ยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ย
ค่ะ
คุณผู้ชมลองดูนะ เทา เงินน้ำตาลไทม์ไลน์จะใกล้ๆกัน
อืม
สังเกตไหม ซึ่งจะเปิดเริ่มก่อสร้างปี เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบสาม เปิดบริการปี เจ็ดสิบสาม ปี เจ็ดสิบสาม อันนี้ปี เจ็ดสิบสาม หรือ เจ็ดสิบสี่
อืม
ส่วนสีฟ้าไม่ต้องไปหวังอะไรมากนะครับเร็วสุดปี เจ็ดสิบห้า แต่ผมว่าไม่ได้หรอกเพราะว่ามันยังไม่เริ่มทำอะไรเลยนะครับแต่คุณผู้ชมลองสังเกตนะ
ค่ะ
ทุกสายที่ผมพูดมาเนี่ยคุณผู้ชมลองดูแผนเดิมข้างล่างสุด
แผนเดิมเนี่ยอย่างเช่นสายสีเทาเนี่ยจะต้องเปิด หกแปด แล้วนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเท่าที่มีการล่าช้ากันออกมาเนี่ยมันขยับไปเป็นปลายปี เจ็ดสาม ซึ่งปลายปี เจ็ดสาม ยังไม่รู้ว่าพอ revise กันสิงหาเนี่ยจะขยับไปยังไงอีกนะคะเช่นเดียวกันกับสายสีน้ำสีเงินอ่าสีเงินตรงนี้นะคะ
อืม สีเงิน
เดิมเนี่ยจะต้องเปิดปี เจ็ดสิบ
อืม
ก็ล่าช้าไปสัก สาม ปีไปเป็น เจ็ดสาม ซึ่งถ้า revise แผนก็ไม่รู้จะยืดไปถึงตรงไหนเหมือนกัน สายสีน้ำตาลนี่ยิ่ง ยาวไปอีก
หกปี
อืม
ซึ่งสายส่วนสายสีฟ้าจริงๆเดิมทีจะทำเป็น feeder แต่สุดท้าย feeder มันยังไม่ได้ข้อสรุปทำให้จริงๆแล้ว เขาคำนวณว่าสายสีฟ้าน่าจะเปิดได้เร็วเพราะมันเป็นแค่ feeder แต่ปรากฏว่า สิบเอ็ด ปีแล้วครับสายสีฟ้ายังไม่ได้ทำสักทีคุณผู้ชม เอฟ วาย ไอ ไว้ก่อนนะครับว่า M-Map ที่ผมเอามายกตัวอย่างเนี่ยแล้วเอามาเทียบกับแผนปัจจุบันเนี่ยคือ M-Map ปี ห้าสาม ที่เขายังไม่ได้ revise ใหม่ซึ่ง M-Map มันมีการ
ค่ะ
revise ใหม่เป็น M-Map สอง อีกหนึ่งรอบนะครับแต่ว่าแค่ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า
อืม
ไม่รู้ว่าปัจจัยอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นทั้งเศรษฐกิจการเมืองหรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมันทำให้รถไฟฟ้าหนึ่งสายเนี่ยสามารถดีเลย์ได้เป็น สิบ สิบ ปีเพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้นะครับไม่ว่าคุณจะออกนโยบายเรือธงหรืออะไรมาก็ตามความชัดเจนและเสถียรภาพคือเรื่องที่สำคัญถ้าเป้าหมายของคุณคือการช่วยประชาชนในการลดค่าใช้จ่ายจริงทำให้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีเสถียรภาพที่มากพอด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามความคืบหน้าของคดีสะเทือนขวัญในตลาดทุนไทยนะคะ หุ้นมอค่ะช่วงหน้า ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ